หลังจากที่เราซื้อของเสร็จนะคะ นี่ก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ ก็คือเนี่ยค่ะสี่ถุงใหญ่เลยนะคะ คือมีทั้งของที่เราเอ่อซื้อเอาไว้ตุนตุนเอาไว้กินที่นู่นด้วยเนาะแล้วก็มีของฝากญาติด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะจะยัดเข้าไปได้หรือเปล่าเนาะก็ต้องมาลองดูค่ะว่าจะแพ็คยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ
ถุงนี้นะก็จะเป็นพวกเอ่อ มะม่วงอะค่ะมะม่วงอบแห้งเนาะอันนี้คือไปฝากนะคะ ก็มีพวกมะม่วงกวนกระยาสารทแล้วก็พวก ถั่วนะอันนี้คือพวกเสบียงของเรานะคะพวกน้ำน้ำพริกนะคะพวกเครื่องแกงต่างๆนะคะ นี่จะเป็นพวกขนมห่อนะคะขนม แล้วก็มาม่านะคะแล้วก็พวกถั่วนะคะพวกโกแกงอะไรพวกนี้ค่ะขนมห่อ ขนมห่อรสชาติต่างๆค่ะเอาไปฝากเอาไปฝากหลานด้วยเนาะแล้วก็อันนี้ขนมพวกพวกขนมห่อพวกนี้ค่ะมันก็จะพองๆเนาะมันก็จะเปลืองพื้นที่ในกระเป๋าเราหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองแพ็คดูเนาะ
ก่อนที่จะเริ่มแพ็คนะคะเราก็จะแบ่งหมวดหมู่ของของก่อนนะคะว่าเพื่อที่ว่าจะได้แพ็คได้ง่ายนะคะเป็นหมวดหมู่เนาะก็จะเนี่ยค่ะก็จะแพ็คพวกพวกเครื่องแกงเริ่มต้นก็คือจะแพ็คพวกเครื่องแกงก่อนนะคะก็จะแพ็คใส่ถุงซิปอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อว่าบางทีเงี้ยมันมันก็เออมันอาจจะซึมหรือว่ามันอาจจะเออรั่วได้นะคะแล้วเราก็แพ็คใส่ถุงซิปเอาไว้นะคะ นะคะถุงซิปเราก็ใช้เยอะนะคะเพราะว่าเออใช้แพ็คของนะคะช่วยให้จัดระเบียบจัดเป็นจัดของอะค่ะให้เป็นระเบียบจัดเป็นหมวดหมู่ได้นะคะ เดี๋ยวเทของมาก่อน
มันจะมีพวกน้ำจิ้มไก่ด้วยนะคะนะ พวกซอสพริกศรีราชาเอาไปนิดนึง
มีทำไก่พวกกะเพราพวกขนม ก็จะมีทั้งทำกินเองแล้วก็ทำให้ญาติกินด้วยค่ะ ที่นู่นเขาก็ชอบอาหารไทยกันนะคะแต่ว่าก็คือจะปรุงให้รสชาติไม่เผ็ดนะคะ เบาด้วยนะคะ หรือน้ำพริกที่เป็นแบบว่า เนี่ยก็กระจายให้มันแบนๆนะคะ นะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นระเบียบหน่อยนะคะแล้วก็กันหกกันเลอะได้ด้วยเนาะ แล้วก็รีดลมออก
นี่ เดี๋ยวนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพวกน้ำจิ้มไก่ พวกน้ำน้ำค่ะ เดี๋ยวแยกแพ็คเนาะ นี่ค่ะ ถ้าจะ นี่นะ ถ้า แล้วก็รีดลมออกค่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นระเบียบขึ้นมาค่ะ จากที่มันวางกองเกะกะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงซิป อย่างนี้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ถุงนี้เฉพาะมะม่วงแห้งเลยนะคะ เราก็ใส่ถุงซิปเหมือนเดิมค่ะ
เห็นไหมคะ พอเราเอาใส่ถุงซิปพวกเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นระเบียบนะคะ มันก็จะไม่ไม่ไม่วางแบบว่าระเนระนาดเกะกะในกระเป๋าเรานะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ช่วยจัดระเบียบนะคะ แล้วก็ช่วยประหยัดพื้นที่ไปได้นิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะแพ็คประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ในกระเป๋าลักเก็ตกันค่ะ กระเป๋าเรานะคะ เราใช้ยี่ห้อเอ่อ Polo World นะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ประมาณเอ่อไซส์ประมาณ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ แบบว่า จุของได้เยอะอยู่นะ มันอ้วนๆเนาะ ก็ แล้วก็จะเอาเนี่ยค่ะ ไอ้ที่เป็นแบบว่าขนมถุงๆแบบนี้นะคะ ไอ้พวกอะไรที่เป็นซองถุงๆเนาะ เอาวางชั้นล่างก่อนนะคะ ก็ตามด้วยของที่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็พวกขนมห่อๆพวกเนี้ยค่ะ เราก็จะวางเอ่อข้างบนนะคะ มันก็จะพองๆเนาะ มันก็จะเหมือนว่าประมาณว่าเอ่อกันกระแทกเอ่อของด้านในได้ด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็จะเอ่อทับข้างบนเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ไอ้ขนมที่เป็นซองๆแบบเนี้ยค่ะ วางชั้นสุดท้ายนะคะ มันก็จะช่วยเอ่อช่วยแบบว่าเออโปรเทคของด้านในได้ด้วยนะคะ ก็จะใส่ของได้ประมาณแบบว่าสาม สามชั้นนะคะสามเลเวลเนาะ แต่จริงๆแล้วของยังยังไม่หมดนะยังยังเหลืออยู่นะคะ ก็ยังต้องแพ็ค พวกพริกพวกเอ่อ เครื่องผงพะโล้ค่ะยังต้องแพ็คใส่ถุงอีกทีนึงเนาะแล้วก็จะเป็นวิธีการนะคะในการแพ็คของเอ่อเวลาเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ว่าจะแพ็คของยังไงนะคะ ให้เป็นระเบียบนะคะ ให้ไม่กินพื้นที่ในกระเป๋านะคะ ของกินต่างๆนะคะที่เราที่เราซื้อนะคะ จากประเทศไทยซื้อไปตุนเอาไว้เวลาอยู่ต่างประเทศนานๆนะคะ เราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็แพ็คไปยังไงนะคะ ก็ทั้งหมดพวกนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการ ต่างๆนะคะ ที่เอามาแชร์นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังแพ็คของไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะคะ หรือไปอยู่ที่นู่นนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ วันคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ค่ะ จากของที่แบบว่าเกะกะอยู่ในถุงนะคะ ใส่ถุงซิปนะคะ นี่แบบนี้เนาะยังเหลืออีกนะคะ เดี๋ยว พวกขนมถุงไปได้อีกนะคะ